สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ Canon อีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Canon mp สองแปดเจ็ด นะครับผมอาการของตัวเครื่องนะครับหมึกไม่เข้าตลับนะครับผมหมึกขาดสายนะครับหมึกขาดสายหัวพิมพ์ไม่ออกปริ้นสีเพี้ยนนะครับตัวหนังสือขาดนะครับผมเบื้องต้นเราก็จะมาเช็คดูก่อนนะครับ ว่าหัวพิมพ์มันเป็นอะไรนะครับผม ผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับผม แล้วเราจะถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างเลยนะครับผม อาการหลักๆของเครื่องปริ้นส่วนมากไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมมีก็คือหัวพิมพ์ตันหมึกไม่ออกไม่ดึงกระดาษสีเพี้ยนนะครับผมหมึกไม่เข้าในสายนะครับผม หลักๆก็จะมีประมาณนี้เพราะเป็นเครื่อง inkjet นะครับผมหลักการใช้งานง่ายๆก็คือหนึ่งนะครับใช้งานให้สม่ำเสมอกระดาษเลือกเกรดที่มีคุณภาพนะครับผมปริ้นต่อเนื่องก็ต้องพักบ้างนะครับเพื่อที่จะไม่ให้หัวพิมพ์มันร้อนเกินไปนะครับผม แต่พอเครื่องมันดับแล้วก็ทุกตัวมันจะมีเดือยล็อกเนี่ยตรงที่ผมชี้นี่นะครับผมเราก็ดันเข้าไปนะครับแล้วก็ดึงสายออกมานะครับผม จากนั้นเราก็ยกตลับขึ้นนะครับ เครื่องบางเครื่องนะครับสายแท้งมันอยู่ไม่เหมือนกันนะครับเราก็ดูว่านะครับสายแท้งมันอยู่แบบไหนนะครับถ้าจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปของเครื่องลูกค้าไว้นะครับหรือเครื่องของ user เองไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่งงนะครับผม จากนั้นเดี๋ยวผมก็จะถอดตลับออกมานะครับผม ถอดตลับออกมาแล้วก็มาเช็คดูนะครับดูสังเกตหัวพิมพ์นะครับมันเริ่มดำมันเริ่ม นั้นนะครับมันเริ่มสกปรกนะครับเพราะ Canon เนี่ยหัวพิมพ์กับตลับมันคือตัวเดียวกันนะครับต่อให้หัวพิมพ์ตรงนี้ไม่ตันถ้าตลับมันเสียเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมเบื้องต้นเราจะซับหมึกดูก่อนนะครับหมึกมันดำเห็นไหมครับผมนะฮะสีแดงกับสีเหลืองมันดำแสดงว่าน้ำน้ำหมึกตรงชุดปั๊มนะครับมันซึมเข้าหัวพิมพ์นะครับผม ส่วนหัวสีดำนะครับออกนะครับผมแต่ปริ้นไม่ออกนะครับเบื้องต้นผมก็จะลองแช่เหมือนเดิมนะครับ แช่ก็คือของเพื่อนๆก็ใช้น้ำอุ่นแช่นะครับผมแต่ของผมก็จะใช้เป็นน้ำยาแช่นะครับผมเป็นน้ำยาแช่หัวพิมพ์เนาะ ส่วนของอ่าเพื่อนๆนะครับไม่มีน้ำยาเราก็ใช้น้ำอุ่นแทนได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยาก็ได้นะครับผมก็ใช้น้ำอุ่น นะครับผมผมก็จะใช้ อันนี้เป็นน้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับผมก็จะแช่ทิ้งไว้สักประมาณ อ่าสิบถึงยี่สิบนาทีนะครับเพื่อให้มันละลายสิ่งสกปรกนะครับผม ก็คือในตัวตลับของ Canon นะครับมันจะเป็นฟองน้ำข้างในเวลาเราแช่ น้ำอุ่นหรือแช่น้ำยาเข้าไปนะครับฟองน้ำที่อยู่ข้างในมันจะดูดพวกน้ำยาขึ้นไปนะครับทำให้มันละลายสิ่งสกปรกใต้หัวพิมพ์นะครับผม นี่ผมก็แช่ทิ้งไว้ก่อนนะครับผม แช่คาสายเลยนะครับไม่ต้องถอดนะครับผม แช่ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับผมประมาณสัก สิบถึงยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวหลังจากแช่เสร็จเดี๋ยวเรามาไล่น้ำหมึกให้น้ำหมึกเข้าในสายนะครับแล้วค่อยมา print test ดูว่าหัวพิมพ์มันจะออกหรือเปล่านะครับผมขั้นตอนนี้ก็รอก่อนนะครับผม ครับหลังจากที่เราแช่หัวพิมพ์ไว้แล้วนะครับประมาณสักเกือบยี่สิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา ทำการดูด นะครับ ไล่น้ำหมึกเข้าหัวพิมพ์นะครับเวลาเราไล่น้ำหมึกนะครับผมเราเปิดจุกเล็กด้วยนะครับจุกนี้นะ เปิดขึ้นนะครับผมเวลาใช้งานหรือว่าเราทำการไล่น้ำหมึกต้องเปิดจุกนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวหมึกจะไม่สามารถดูดมาได้นะครับผม แล้วก็ซับดูนะครับ จากนั้นผมจะใช้สลิงนะครับผมเป็นตัวดูดน้ำหมึกนะครับผม ตัวสลิงผมก็มีสอนไว้นะครับเวลาตัวทำตัวดูดน้ำหมึกตัวนี้นะครับก็ไปดูได้นะครับวิธีทำเนาะ นี่ครับผมก็ใช้ประกบแบบนี้นะครับแล้วก็ดูดนะครับผม สังเกตหมึกที่สายนะครับผม พอผมดูดหมึกจะวิ่งมานะครับผม เห็นไหมครับเนี่ยฮะ หมึกจะวิ่งเราก็ดูดนะครับผม เนี่ยเราก็ดูดนะครับดูดให้น้ำหมึกมันเข้าในตัวตลับนะครับผมให้สีมันหายเพี้ยนนะครับผม เมื่อกี้เราตอนเราซับตอนแรกนะครับมันไม่สีมันไม่ใช่สีเหลืองใช่ไหมครับมันออกเป็นสีเขียวนะครับเราก็ดูดแล้วก็ซับใหม่ดูนะครับผม นี่ครับเราก็ดูดแล้วก็ซับใหม่ดูนะครับผมเพราะว่า เวลาเราไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับผมตัวน้ำหมึกนะครับมันไหลเข้าหัวพิมพ์แหละแล้วมันซึมหากันนะครับมันก็เลยทำให้สีมันเพี้ยนนะครับผมเนี่ยน้ำหมึกมันซึมเข้าหากันมันก็เลยทำให้สีมันเพี้ยนเราก็เลยต้อง ไล่น้ำหมึกนะครับผมให้มัน สีออกมาให้มันไม่เพี้ยนที่สุดนะครับผม สังเกตตัวหมึกสีแดงมันวิ่งย้อนใช่ไหมครับปกติมันจะไม่วิ่งย้อนนะครับผมที่มันวิ่งย้อนนะครับแสดงว่าจุกยางนี่มันรั่วนะครับนี่จุกนี้มันรั่วนะฮะเลยทำให้หมึกวิ่งย้อน ดูนะครับ เนี่ยมันขาดมันรั่วนะครับ มันเลยทำให้หมึกวิ่งย้อนนะครับตรงนี้หรือตอนเจาะรูรูมันใหญ่ไปเห็นไหมครับทำให้อากาศมันเข้าได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอากาวร้อนนะครับยิงปิดไว้นะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้มันมีอากาศนะครับผม เดี๋ยวผมจะยิงกาวร้อนให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะใช้กาวร้อนยิงนะ ตามจริงใช้กาวตาช้างหยอดก็ได้นะครับผมแต่นี้ผมจะใช้กาวร้อนยิงปิดไว้นะครับผม ยิงปิดไว้ไม่ให้มีอากาศนะครับผม นี่นะ ตอนเจาะรูตรงนี้นะสำคัญนะครับก็คือหนึ่งอย่าไปเจาะใหญ่มากนะครับผมสองนะครับก็คือ ถ้าเราเจาะใหญ่มากนะครับผมมันจะทำให้อากาศเข้าได้นะครับผม พออากาศเข้าได้มันก็จะทำให้หมึกนะครับมันวิ่งย้อนนะครับผม ใช้กาวตาช้างหยอดปิดเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าใช้กาวตาช้างหยอดปิดเนี่ยก็คือเวลาเราถอดถอดตัวข้อต่อครั้งต่อไปเนี่ยก็คือมันจะเสียเลยนะ ผมก็ยิงปิดแบบนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าเนาะเดี๋ยวก็รอให้มันแห้งก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาไล่น้ำหมึกอีกรอบหนึ่ง ครับหลังจากกาวแห้งแล้วนะครับผมเราจะมาทำการไล่น้ำหมึกอีกรอบหนึ่งนะครับผม นะครับ นะครับเราทำการดูดน้ำหมึกอีกรอบนึงนะครับผม น้ำหมึกเข้าในตลับนะครับผมก็สังเกตนะครับเห็นไหมครับสีแดงไม่ย้อนแล้วนะครับเมื่อเมื่อเมื่อกี้สีแดงมันย้อนใช่ไหมครับ สีเหลืองก็ออกมาครบนะครับคราวนี้เราก็ มาดูสีดำนะครับผม ดูสีดำอีกรอบนึงนะครับผม มาดูกันว่ามันจะ ใช้ได้หรือเปล่านะครับผม พอดูดมาสีดำก็จะวิ่งเข้าในตลับนะครับเห็นไหม นี่นะครับ ตัวดูดหมึกอย่างที่ผมบอกในหลายคลิปนะครับผมผมมีสอนวิธีทำนะครับไม่ว่าทำจากรองเท้าแตะหรือทำจากจากตัวชุดปั๊มของเครื่องปริ้นเองนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับผม นะครับเหตุผลที่ทำให้ตัวอ่า ข้อต่อหรือตลับมันรั่วนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผมมันไปกดทับนะครับมันทำให้ตรงตลับสีแดงมันรั่วนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ตลับเข้าไปนะครับผม นะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับผม ตรงนี้ผมจะปิดเซ็นเซอร์ไว้นะมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับผมเอาทิชชู่ยัดลงไปนะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบนะครับผมเพื่อที่จะให้ตัวน้ำหมึกนะครับผมมัน ดูดเข้ากับตัว หัวพิมพ์นะครับผม เครื่องขึ้นเลขหนึ่งคือพร้อมใช้งานนะครับส่วนตัวไฟสีกะพริบตรงนี้คือมันฟ้องหมึกในตลับหมดนะครับไม่เกี่ยวกับแท้งนะครับผมอันนี้ผมมีอธิบายไว้ในคลิปเก่าๆนะครับไปดูได้นะครับผม อันนี้ผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบนะครับผม นะครับ อ่า นะครับคราวนี้เครื่องก็จะล้างหัวพิมพ์นะครับพอเครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเราจะมา test ดูไปพร้อมกันนะครับว่าหัวพิมพ์มันจะออกหรือว่ามันจะเสียทั้งสองหัวนะครับถ้าเรา test ออกมาแล้วนะครับหัวพิมพ์มันขาดหัวพิมพ์มันไม่ออกก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าตัวตลับอาจจะเสียนะครับ เนี่ยตัวตัวนี้นะครับตัวชิปอาจจะเสียเพราะว่าถ้าเราซับออกนะครับผม ถ้าเราซับนะครับแล้วหัวมันออกแบบนี้เราปริ้นมันขาดก็แสดงว่าตัวตลับมันเสียนะครับผมอันนี้ก็รอก่อนประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับพอเครื่องล้างเสร็จเดี๋ยวเรา test ดูไปพร้อมกันนะครับผม ครับหลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะมา print test ดูไปพร้อมกันเลยนะครับว่า หัวพิมพ์มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมว่าหัวพิมพ์หัวสีดำหรือหัวตลับสีมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เครื่องก็กำลังจะ print test ออกมานะครับผม ตรงนี้ถ้าปริ้นออกมาเราก็จะแจ้งลูกค้านะครับว่าลูกค้าจะโอเคไหมนะครับหรือต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์หรือเปล่านะครับผม เพราะตอนลูกค้าเอามาก็มันก็ไม่ออกสักสีนะครับผม แต่ถ้าเวลาเราสั่งปริ้นหรือมันมีปัญหานะครับถ้าไฟมันกระพริบแบบนี้นะครับค้างตรง alarm แล้วก็กระพริบแบบนี้นะครับผมเราก็กดปุ่ม stop reset ค้างไว้นะครับให้ไฟตรงคำว่า alarm ตรงนี้หายนะครับ บางทีมันฟ้องว่าไม่เจอตลับนะครับผม ดูแล้วหัวพิมพ์ออกมาก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่หัวมันขาดตรงนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะหน้าสัมผัสอาจจะมีปัญหานะครับผมเดี๋ยวผมจะลองถอดออกมาทำความสะอาดดูนะครับหน้าสัมผัสคือหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับผมอาจจะมีปัญหานะ อ่าพอปิดเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกมาทำความสะอาดดูนะครับบางทีหน้าสัมผัสมันอาจจะสกปรกนะครับผมตัวสัมผัสตัวนี้แล้วก็ในตัวเครื่องนะครับทำความสะอาดนะครับผมใช้ทิชชู่นะครับเช็ดนะครับบางทีมันมีคราบติดนะฮะ เนี่ย เช็ดทำความสะอาดนะครับในตัวนี้ด้วยนะครับผมตัวรับตลับนะครับผมทำความสะอาดด้วยนะครับทิชชู่เช็ดนะครับ บางทีมันสกปรกนะครับผมเนี่ย ถ้ามันเลอะมากเราก็ใช้น้ำเปล่านะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปในตัวเครื่องคืนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง print test ดูนะครับผมว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม เปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวจะลอง print test ดูนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวเราจะ test ดูอีกรอบนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดตัวตลับสีไปแล้วนะครับผมว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับผม หลังจากที่สีมันไม่ออกเราก็ล้างมานะมันก็ขาดประมาณนี้นะครับแล้วก็เส้นข้างล่างมันจะหายไปแต่เราจะมาเทสดูว่าหลังจากเราถอดตลับออกมาแล้วทำความสะอาดหน้าสัมผัสมันมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับผม อ่าเห็นไหมครับพอเราถอดตลับออกมาขัดเห็นไหมครับผมตลับดีขึ้นนะครับผมส่วนสีดำนะผมมองว่าอันเนี้ย ยังไม่เปลี่ยนก็ได้มันยังพอใช้งานได้นะเดี๋ยวผมจะลองเทสตัวหนังสือออกมาดูนะครับผม ว่ามันจะ พออ่านออกหรือพอใช้ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าแค่ใช้เรียนออนไลน์ไว้ใช้อ่านใช้ print sheet เนี่ยผมว่ามันไม่ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเปลี่ยนตลับที่แพงนะครับผมว่ามันยังพอใช้ได้อยู่นะครับจากที่มันไม่ออกเลยนะครับสักสีเนี่ยแต่มันยังใช้ได้แบบนี้เนี่ยผมมองว่าลูกค้าน่าจะพอใจนะครับค่าใช้จ่ายก็สามสี่ร้อยประมาณเนี้ยดีกว่าเปลี่ยนหัวใหม่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยพอปริ้นออกมาเนี่ยตัวหนังสือมันอาจจะมีเส้นนิดๆนะครับผมเพื่อนๆอาจจะถ้าไม่สังเกตอาจจะมองไม่เห็นเห็นไหมครับมันจะมีเส้นนิดๆอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันละมันอ่านออกอ่ะผมว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาส่วนสีเนี่ยก็ใช้ได้นะครับผมส่วนสีนี่ก็ใช้ได้นะครับ จากที่ครั้งแรกที่ปริ้นออกมาสีมันขาดไปเห็นไหมครับมันแหว่งนะครับถ้าสมมติในกรณีที่แบบสีสีมันแหว่งแบบนี้นะครับผม ตามถ้าเป็นสีอ่อนเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่าเวลาสีผสมกันเนี่ยสีเข้มนะครับมันจะผสมกันนะครับแต่ถ้าสีเข้มมีปัญหาเนี่ยอันนั้นแหละคือเวลาเราปริ้นสีจะมีปัญหานะครับแต่เมื่อกี้เราถอดตลับออกมานะครับเห็นไหมที่ผมบอกอะตัวตลับเนี่ยมันอาจจะสกปรกเราถอดถอดมาขัดทำความสะอาดนะครับผมมันก็ เห็นไหมครับใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองถ่ายเอกสารสีให้ดูสักแผ่นนะครับว่ามันจะ ประมาณไหนนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองถ่ายเอกสารแผ่นนี้ให้ดูนะครับผม ว่าถ้าเราถ่ายสีเนี่ยมันจะพอดูได้หรือเปล่านะครับผม นี่นะผมจะกดถ่ายเอกสารดูนะครับผม ตัวนี้เปิดขึ้นได้นะเพราะผมปิดเซ็นเซอร์ไว้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปงงนะว่าเอ้ยทำไมที่ร้านเห็นช่างเปิดแล้วปริ้นได้ทำไมที่บ้านเปิดปริ้นไม่ได้นะครับก็คือผมเอาทิชชู่ปิดเซ็นเซอร์ไว้เพื่อที่ผมจะได้ดูเวลาหัวพิมพ์วิ่งหรือตลับวิ่งอ่ะมันมีอาการสะดุดหรือปริ้นแล้วมันเลอะตรงไหนหรือเปล่าผมจะได้มองเห็นนะครับ มันก็อาจจะเป็นเส้นนิดๆตรงสีดำนะครับเวลาเราถ่ายเอกสารเนาะเพราะการถ่ายเอกสารเนี่ยเราไม่สามารถตั้งค่า คุณภาพสูงได้นะครับแต่ถ้าเราปริ้นแล้วตั้งค่าคุณภาพสูงมันจะไม่เป็นเส้นนะ แต่อันนี้มันเป็นงานหยาบๆนะครับแบบเอาไว้แบบถ่ายเอกสารทั่วไปนะครับแบบให้มันอ่านออกเขียนได้หรือว่ามันสามารถอ่านคำออกมองเห็นมองเห็นได้นะครับมันก็จะไม่มีมันมันผมว่ามันไม่น่าเกลียดมากนะครับลูกค้าก็น่าจะพอใจในส่วนในส่วนนี้ก็เดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูถ้าลูกค้าโอเคก็ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับผม นี่นะครับเห็นไหม นี่ฮะถึงอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมมองว่ามันก็ยัง มองออกหรืออ่านออกนะครับผมในเรื่องของการถ่ายเอกสารเห็นไหมครับผม เนี่ยสีนะครับผม ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับในการไล่น้ำหมึกหรือการซ่อมเครื่องนะครับผม Canon นะครับ เอ็ม พี สองแปดเจ็ด นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ